สวัสดีครับ วันนี้ปาล์มมีโกสนแดด 100%นะครับผมทนแดดทนฝนไซส์ใหญ่ ๆ มาฝากครับผม จะมีไซส์กระถาง 20 นิ้ว แล้วก็กระถาง 11 นิ้วนะครับผมราคาก็จะมี 450 บาท จัดส่งฟรีกับ 650 บาท จัดส่งฟรีนะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับผม ต้นแรกนะผมต้นนี้มีชื่อว่าหนุมานเผากรุงโลกานะครับผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง 20 นิ้วเลยนะครับผมไซส์ใหญ่อลังการสีสวยนะครับผมรับรองว่า หายากนะครับผมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้หายากนะครับผม หนุมานเผากรุงโลกาต้นที่1นะครับผมต้นนี้ 450 บาท จัดส่งฟรีนะครับผมขอบอกเลยนะครับว่าสวยนะครับผมแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นนี้ต้นที่1นะครับผมหรือจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้นะครับผมมีมา2ต้นนะครับผมฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ต้นที่2นะครับผมใหญ่มากสวยมากกระถาง 20 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับผม กระถางที่2นะครับผม 450 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมถ้ารับเป็นคู่นะครับปาล์มให้คู่ละ 850 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม สำหรับคู่หนุมานนะครับ นี่ครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกระถางละ 450 คู่ละ 850 บาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมมีคุณลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมมีชื่อว่า Green and Go นะครับผมต้นนี้กระถางสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ปาล์มได้มานะครับผมใหญ่มากและสวยมากนะครับ กระถาง 20 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับผมราคาอยู่ที่ 650 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับ Green and Go นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมแล้วต้นนี้คือต้นสุดท้ายนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ Green and Go นะครับผม 650 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วนะครับ หลักๆก็มี 2 ช่อใหญ่นะผมแล้วก็มีช่อเล็กรอบๆนะครับผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ ลักษณะสีชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับท่าช้างสีชมพูนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ 650 บาท จัดส่งฟรีครับผมสนใจรับทักแชทได้เลยนะครับผมหรือโทร 0812515669 ครับ